ก่อนอื่นก็อ่าหนุ่มบ้านนอกก็ขอกราบ สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับหนุ่มบ้านนอก Channel นะครับอ่ามื้อนี้จะมาล่องสองห้องนะครับขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรสองห้องถอดหางนะครับให้พี่ให้น้องได้ดูได้ชมกันนะครับเพราะอันเบิดฤดูล่มเลยล่ะครับแต่ว่าล่มบ่ตรงทิศแต่ว่ากับบ่มีคลิป อ่าลงให้ชูให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับแต่ว่าก็จะลงก็ขึ้นจะข้าวนะครับไทยเพื่อถ่ายคลิป อ่าเพื่อเป็นการการสืบทอดสืบทาเอ่ยสืบสานประเพณีไปให้ลูกให้หลานได้เบิ่งได้ชมกันนะครับอ่ะไปครับต่อหลายยายหาง ไปรอชมกันได้เลยครับ วาวตัวนี้ก็เป็นวาวตัวเก่าเหรอครับก็เคยปล่อยมา อ่าตั้งแต่ก้อนนะครับ อ่า หน้าน้ำที่จะได้ปล่อยนะครับจะได้ จะมาปล่อยมันนะครับ กันได้กา รอติดตามชมน้ำกันนะครับเด้อ เทสแรกครับเทสแรก ไปแล้วครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วเห็นป่ะครับ เดี๋ยวหนุ่มบ้านนอก ซูมไปอีกหน่อย ครับผม เห็นป่ะครับ ครับผมเห็นป่ะครับ วาวมันทรายมันหล่อนครับ ครับผมคือจะเห็นเลยนะครับเนาะ ครับผม อ่าตัวนี้ขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับอ่าระบบถอดหาง อ่าขั้นแอบเพิ่นก็ใช้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ อ่า ว่าวดวงนี้ก็ ทำการปล่อยมาหลายหลายรอบแล้วครับ แต่ว่าก็ มันเล่นแต่ล่มเบาๆครับตัวนี้ ล่มหนักๆบ่ได้ จะหมุนติวลงมาเลย หรือเป็นกับการทวงหัวบ่ได้ก็บ่รู้ครับ ครับผม ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้หนุ่มบ้านนอกกา ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อที่เขามาใหม่ อ่ากดติดตามให้กับหนุ่มบ้านนอกนี่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนมุมขวาสุดนะครับเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของหนุ่มบ้านนอกได้ได้ทำขึ้นมาสร้างขึ้นมาให้พี่น้องนี่ดูได้ชมกันนะครับ การปล่อยว่าวก็เป็นการอนุรักษ์สืบสานนะครับไว้ให้ลูกให้หลานให้ได้เบิ่งนะครับนะครับบกอ่า จังไหนกะหนุ่มบ้านนอก ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพี่ๆน้องที่เขามาก่อนหน้านี้นะครับ ที่มา มาเป็นกำลังใจกับหนุ่มบ้านนอกจะลืมกันไว้นะครับเด้อ อ่าคอยติดตาม อ่าเป็นกำลังใจกับหนุ่มบ้านนอกแน่สำหรับคลิปนี้หนุ่มบ้านนอกก็ขอกลับคำว่าสวัสดีครับ